ครับ อันนี้ให้ดูท้ายของ เอ็ม จี สี่ นะครับ คือหลายคนอาจจะกังวลว่า เขาไม่มีที่ปัดน้ำฝนใช่ไหมครับ แต่จริงๆเขาดีไซน์มาให้เวลาที่เราขับผ่านพวกฝนอะไรอย่างเงี้ย อ่า มันจะมี การป้องกันในเรื่องของลมอะที่หวนขึ้นไป แล้วมันจะเกิดคราบนะครับ มันจะมีตรงนี้ชุดหนึ่ง แล้วก็ ในส่วนของสปอยเลอร์ตรงนี้ เวลาที่อากาศมันวิ่งมานะครับ มันก็จะวิ่งมา พัดไม่ให้ตัวลมตรงนี้ หมุนขึ้นไปนะครับ ทำให้ไม่เกิดคราบที่เกาะที่กระจก ก็เป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ อากาศเนี่ยก็วิ่งผ่านตรงนี้มานะครับ คือ ส่วน turbulence ด้านล่างเนี่ยมันก็จะไม่กวาดเอาพวกสิ่งสกปรกขึ้นมาได้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นที่ปัดน้ำฝนก็ไม่จำเป็น ก็เป็นดีไซน์ที่ใช้ได้นะครับ โอเคเลยนะ